2557 ด้วยนะคะ ต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งประเภทที่ขั้นตอนค่อนข้างยุ่งยากตั้งแต่การหา ตัวที่จะมาทำเทียนเลยนะคะนั่นก็คือขี้ผึ้งค่ะต้องไปหารังผึ้งเก่าๆที่ไม่มีตัวผึ้งอยู่แล้วนำมานึ่งนะ
ต้นเทียนโบราณทั้ง 3 ต้นที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้จากวัด
มาค่ะต้องไปเทใส่น้ำให้เย็นนะคะเมื่อ
วิทยารามวัดสิริสารคุณ วัด
แล้วค่ะตัดเป็นชิ้นๆแล้วต้องเอาไปอุ่นให้นิ่มๆอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะสามารถปั้นได้ค่ะพอปั้นเสร็จแล้วค่ะต้องรีดนะคะลงไปกับแป้นพิมพ์ค่ะหลังจากนั้นต้องนำมาแกะนะคะแกะสลักออกจากแป้นพิมพ์นะคะให้ได้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะหลังจากนั้นจึงจะนำชิ้นต่างๆ
ทั้ง 3 ต้นนี้ผลิตจากใบตองใบลานซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติหาได้ง่ายภายในชุมชน สร้างสรรค์ผลงานจากความรักความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจ ของคนในชุมชน ซึ่งได้รับการส่งเสริมฝึกอบรมงานฝีมือจากเทศบาลเมืองเดชอุดมอีกทั้งได้รับการส่งเสริมสนับสนุนงบประมาณในการจัดสร้างจากเทศบาลเมืองเดชอุดมซึ่งนำโดยนายสมหมายแสงสว่างนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยคณะบริหารสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเดชอุดมนายสุริยาจันทศิลป์ปลัดเทศบาลเมืองเดชอุดมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุน
นั้นมาติดประดับนะคะ บนต้นเทียนซึ่งหนึ่งต้นก็ใช้ไป ถ้าเป็นต้นขนาดใหญ่ก็ต้องบอกว่าเป็นล้านชิ้นได้เลยค่ะ มาแล้วค่ะขบวนเทียนโบราณที่เห็นอยู่ไกลๆนะคะที่ทำจากใบตองนั่นเองค่ะ
วัดชัยอุดมทั้ง3ต้นนี้ผลิตจากใบตองใบลานซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติหาได้ง่ายภายในชุมชนสร้างสรรค์ผลงานจากความรักความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชนซึ่งได้รับการส่งเสริมฝึกอบรมงานฝีมือจากเทศบาลเมืองเดชอุดมอีกทั้งได้รับการส่งเสริมสนับสนุนงบประมาณในการจัดสร้างจากเทศบาลเมืองเดชอุดมซึ่งนำโดยนายสมหมายแสง
โอ้พี่น้องซ่อน ซ่อนคนถือป้ายงามงามครับ ซ่อนท่านนายกครับผู้นำท้องถิ่นนะครับนำขบวน เทศบาลเมืองเดชครับท่านปลัดพร้อม ทีมงานครับ ซ่อนนี่ซ่อนเกิดครับผู้ถือป้ายครับ เป็นอย่างในก็แท้บ้านผมเนาะเด้เนาะ โอ้ยคือที่ลบกาเก่งใส่เกิด ชื่นชมครับชื่นชมลูกหลานบ้านเฮาครับมีความงามมีความสามารถพิเศษ มีความสวยงามที่ดีครับมีความพร้อมเพรียงอย่างเป็น ระเบียบครับในต้นเทียนโบราณครับ ก็เบื้องต้นเทียนครับที่นี่ครับตายนี้ครับ ทั้งด้านหน้านี่จะเป็น ที่แท้เป็นลูก เป็นลูก
พญานาคค่ะ
เป็นลูกพญานาคเนาะ ครับ
มีหางเดียวแล้วก็มี เจ็ดเสียนค่ะ
โอเค ครับ คุณชมนกรูปเหรอ
แล้วหางก็จะเป็นหางหางนะคะ แล้วก็เป็นโปรแกรมพื้นที่
เป็นต้นเทียนครับเป็นความช่วยเหลืออุบลครับมาจากต้นเทียนจากการเขตตะวันอินเดียราชครับอดีตสมาคมการค้าอุบล โดยจดหมายแสงสว่างให้โอกาสทั้งปีเพื่อเขียนอุบลการอุบลศาสนาพระราชเทศนา และชุมชน ในเขต เป็นชุมชน
มาจากไกล ด้วย ประดิษฐ์ลำตัวด้วยความสวยงามผสมผสานด้วยงานใบตองมาลัยอย่างประณีตด้านข้างทั้งสองล้อมรอบด้วยพญานาคราชห้าเสียนแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของฝนฟ้าพืชพันธุ์ธัญญาหารมีลำตัวเลื้อยมาจากด้านหลังขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถัดมาเป็นต้นตาลปัตรประดิษฐ์จากงานใบตองเป็นเครื่องบริขารซึ่งแสดงถึงพระบารมีปกเกล้าแห่งองค์พระศาสดาทั้งสามโลกบาลส่วนกลางเป็นอาสนบัลลังก์จำลอง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปางสมาธิคราที่พระองค์ตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นพระศรีมหาโพธิ์ตกแต่งด้วยการเลียนแบบใบตองเป็นรูปใบโพธิ์ทั้งต้นและถัดมาด้วยอย่างสวยงามถัดมาเป็นองค์บายศรีราชชัย ทั้งสองข้างจากงานใบตองอย่างสวยงาม เหนือต้นพระศรีมหาโพธิ์จำลองเป็นสระบัวเปรียบเสมือนที่ของจังหวัดอุบลราชธานีมีความหมายว่าเมืองแห่งดอกบัวงามด้านหลังจำลองเป็นองค์คุมารมีน้ำสองทางแสดงถึงโลกแห่งสวรรค์และนรกด้านข้างประตูทางด้านซ้ายและขวา มีตราพระราชวัง